เฮียจ้า น้องมาตั้งแต่เก่าก็ตัวน้องมอหล่อกำเส้น เป็นมาปอเส้นปอเฮินก่อยฟังนั่งตันปอขี่คันโฮมสุดดอกปีแลงปอสู่อ่ำหักก็อย่าปีจัง เส ปี เฮีย คามเอ้ย น้องมาเสนในวันนี้ลูนาก็อำป่ามาลาย นางตีปามาสองสามก็ยาใส่สองสามใส่ยาปองก็ตีมาหลัดใจพัง ก้อยพังโลปี เฮียจ้า น้องมาเข้าป่าแม่เย้ยสั่งไปก็ยินมอง น้องมาเข้าป่าต้องเอ้ยสั่งไปก็ยินมน หาน้องมาเข้าป่าไม่หยดก้อนสั่งไปก็ดีวอน นาปี เฮียจ้า น้องมาสิลายไม้แกวดน้อยและมาแป่งกันเคี้ยว น้องมาสิลายไม่ผิวน้อยเมืองนี้และมาแป่งกันลาบน้องมาสิลายปียอดเจ้าสมาอยู่ใกล้เอิงเมืองนาง นา ปี เฮียจ้า น้องมาสิลายน้ำเมยเป็นสมามีป้า เสลายนายสั่งว่ามีเขาน้องมาสิลายปียอดเจ้าสมาอยู่ใกล้เอิงเมืองนาง เส ปี เฮียจ้า หากันว่ากำปากนางวันนี้ก็ตื่นอำปอวันกำเสินนางวันนี้รู้นาก็ตื่นอำปอมนย้อนไปนั่งกินปีในหัวย้อนไปนั่งกินกล้วยต่างในเฮ้ย ย้อนไปนั่งกินน้ำบ่อที่คุณสาย จ้าปี เฮียจ้า
นี่จ้าอยู่นี่
น้องมายินเสียงปากใจในวันนี้ลูนาสั่งไปเลมาวันสิ่งแค้นใจเอ้ยสั่งไปมาถูกถูกลูกอยู่เนอประสันอำทั้งโต สุตีผมโหนางเอ้ยก็พอลืมเก่าเขาอยู่ต้องพอออกเต็มวงเม่นใจจื่อโตนางเลี้ยวนี่ลูนาเป็นคนตุกแลสมันเป็นคนผ่านต่ำก้อยเป็นลูกค้าแปน้อย เฮ็ดหายแป้งหน้าก็ยังอ่ำไปไพ่มีมาจากผักอูเฮ็ดจูแห่งนางน้อยก็เลี้ยวแซ่ ปี เฮียข้ามเอ้ยน้องยังเฮ็ดผ้ากุ้งน้องยังนุ่งผ้าขาวจำกลมคึกปันสาวปีนี้หัวใจนางยาสัน คึกปันพายกุ้งน้อยไปมอลีกินข้าวเอ้ยแม่นางยังซอนตีนอนเอ้ยแม่นางยังกล่อมถึกตินมาตินซอยตึกตินพามาห่มหัวนอน หานอนแลนางนอน จ้าปี อย่าข้าม อย่าตกหมอตุกก็พอเลยอยู่เยเขา ท้อหมอเท่าก็พอเลยอยู่กินจังเปิ้นก็นั่งกกงกปีเฮยกันว่าน้องไปเหินเดินนี่ลูนาเปิ้นหมอห้องหอเป็นแม่ก็เท้าไปเหินไต เปิ้นซ้ำหอมหมอห้องหอเป็นแม่เซลปีเฮย ก้อยพังลอปี อย่าข้าม เอ้ยกันว่าชื่อโตนางนี่รู้นะสมาชื่อประกาศใบหน้า สมาชื่ออีก็เลมูเสถึงเมื่อเล่นสามเอ้ยสำลงมาคายต้องถึงเมื่อเล่นสีเอ้ยสีลงมาคายแปลกถ้าเปิ้นฮักเปิ้นซ้ำปันฟัน กันว่าถ้าเปิ้นจังเอ้ยเปิ้นซ้ำปันเปิกซื้อมาแหลกข้าวสารขามน้องแม่ยิง เส ปี อย่าใจ กันว่าจือโตใจนี่ลุนาสมาจือประกาศไปเลี้ย สามาจือปาคีเลใบหนุ่มสมาจือปีคู่หนุ่มนายเวง นอปี อย่าข้าม กันว่าปีเทียบปอห้างปีก้อยฟังดอกโบเลยยังหอม กันว่าปีเตียดปอห้างเอ้ยปีก้อยฟังดอกตองแรงยังแอมปีก้อยฟังป่านน้องมีต้อย นาปี อย่าใจ ย เล็กก็เล็กมายาวเนื้อละก็ลามาแพ้ว เพิ่นมานาฬิกาน้อยเอ้ยก็พอเป็นแหละแลสิบสองกะนาไก่ผู้ปอนจางมาคันเลิกเล่าคนเฒ่าคนแก่ปอกมือนอนเซ็งกึดกะปีสองก็เฮาก้อย ปีเอ้ยปีแม่นอนเน่เมื่อผูกลูกเจ้าเจ้าน้องก็อยู่ปีกาเข้ากัดแลในเวง เห็นว่ามาสิกินข้าวใส่นี่ลูนายันเป็นข้าในแสงเป็นใส่น้ำเจียงปีคุณละสามลาบก็น้องกินข้าวซอยในหวานหาเป้ สองก็น้องก้อยจินจากกะลอยลอย นา ปี เฮียจ้า น้องตีคอตีพดพงว่องว่างไหวสีกำลูกก่อนพดพงตายเอ้ย
Nhạc.
แค้นว่านางกินนะ นางตีป้อยว่าใจกินน้ำกินลู นางตีป้อยว่าใจลุดสีลีกเมืองโกมาใส่สีโยใส่แขนตั้งโซน คนลาคณะอำทนซ้ำมาเกิดแลเป็นคน แส ปี